สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียในโอกาสวันออสเตรเลียของเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งตรงกับวันที่ 26 มกราคม 2567 ความว่า พณท่านพลเอกเดวิดเฮอร์รี่ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบอร์รา ในโอกาสวันออสเตรเลียอันสำคัญนี้ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีมายังพณท่านเพื่อความสุขสวัสดิ์และมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญวัฒนาถาวรของเครือรัฐออสเตรเลียและประชาชนชาวออสเตรเลียสืบไป เป็นที่น่ายินดียิ่งที่มิตรภาพระหว่างเครือรัฐออสเตรเลียและประเทศไทยได้ดำเนินมาอย่างใกล้ชิดสนิทสนมด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจค่านิยมร่วมกันและศรัทธาซึ่งกันและกันโดยได้ดำเนินมาอย่างดีและรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ซึ่งเป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ในระดับประชาชนอันเป็นประโยชน์ยิ่งและความร่วมมือที่นำไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้าน อีกทั้งต่างมีความพร้อมเสมอที่จะร่วมกันเผชิญความท้าทายและอุปสรรคอันพึงมีต่อทั้งสองประเทศ ในโอกาสที่พณท่านจะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในเวลาอันใกล้นี้ทำให้ข้าพเจ้ารำลึกถึงความเป็นสัญลักษณ์ต่อกันระหว่างมิตรภาพของเราและมิตรภาพของประเทศเราทั้งสองโดยต่างได้เริ่มจากความเชื่อมั่นและความไว้วางใจต่อกันตั้งแต่เริ่มแรกซึ่งในส่วนของเรานั้นได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งเป็นนักเรียนนายร้อยด้วยกันที่วิทยาลัยการทหารดันทูนข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการมาเยือนของท่านที่กำลังจะมาถึงนั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือที่เจริญรุ่งเรืองระหว่างประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดียซึ่งตรงกับวันที่ 26 มกราคม 2567 ความว่า พระท่านนางทราปทีมุรมูประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดียข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงมายังท่านประธานาธิบดีเพื่อให้มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญก้าวหน้าของประเทศและประชาชนชาวอินเดียสืบไป ในขณะที่เราได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสาธารณรัฐอินเดียมีความเจริญรุดหน้าในการพัฒนาในทุกๆด้านโดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีที่นำสมัยจึงเป็นที่น่ายินดีที่ประเทศไทยสามารถร่วมมือกับสาธารณรัฐอินเดียอย่างใกล้ชิดเพื่อยกระดับความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอันยังประโยชน์ร่วมกันข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันสาธารณรัฐอินเดียและประเทศไทยจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในกิจการทุกๆด้านทั้งในระดับทวิภาคีหรือภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนอินเดียและกรอบความร่วมมือทางวิชาการและเศรษฐกิจแห่งอ่าวเบงกอลอันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดลำพูน
วันนี้เวลา 10:14 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 44 องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์หรืออกท.ซึ่งเป็นองค์การที่ดำเนินการโดยนักศึกษาจัดขึ้นปีละ1ครั้งหมุนเวียนไปแต่ละภูมิภาคเริ่มจากแต่ละวิทยาลัยทั้ง4ภาคคัดเลือกตัวแทนแข่งขันเข้าร่วมเพื่อหาผู้ชนะในการนำเสนอผลงานวิชาการทักษะวิชาชีพประดิษฐ์และนวัตกรรมจนเป็นตัวแทนระดับภาคและระดับชาติ โอกาสนี้พระราชทานโล่ให้แก่คณะกรรมการดำเนินงานศิษย์เก่าดีเด่นและผู้แทนหน่วยอกท.ดีเด่น จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการทางวิชาการ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พัฒนานักเรียนนักศึกษาอาชีวเกษตร ให้เรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร มีความคิดสร้างสรรค์ และฝึกฝนการใช้ทักษะและประสบการณ์สร้างประโยชน์แก่ตน และวงการเกษตรกรรมของประเทศต่อไป และจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้หลายภาคส่วนต้องปรับตัว ทำให้อกท.ได้เรียนรู้และพัฒนารูปแบบการทำการเกษตรวิถีใหม่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน นำเสนอผ่านนิทรรศการอาทิฮอทีราชินีแห่งขุนเขา เป็นพืชที่พบในธรรมชาติบริเวณต้นน้ำบนภูเขาสูง ซึ่งชาวปากากยอนำใบมาตากแห้งใช้ปรุงรสอาหาร มีสรรพคุณทางยา ดีต่อระบบขับถ่าย นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน จึงรวบรวมองค์ความรู้ สร้างนวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีชีวภาพได้แก่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นผงปรุงรสเฮาะทีแก่ผู้ประกอบการ และผู้บริโภคในพื้นที่ และให้ความรู้แก่ชุมชน เพื่อขยายพันธุ์สร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ปูดำขยำเงิน จากวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์นำเสนอปูดำไร้กลิ่นโคลนเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียน เป็นการควบคุมคุณภาพน้ำซึ่งเป็นหัวใจหลักในการเลี้ยง ช่วยให้เนื้อปูสะอาด เนื้อแน่น หวาน และปาทังก้าท้าลองของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่นนำเสนอวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้า และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเป็นรายได้เสริม เช่น ผงตั๊กแตนปาทังก้า และน้ำพริกนรกปาทังก้า นอกจากนี้มีการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ และจากอกท.ต่างประเทศ จากนั้นทรงเปิดอาคารทูลกระหม่อมแก้ว เป็นอาคาร2ชั้น สร้างขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีลำพูน มีหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และหลักสูตรทวิภาคี ที่ให้ผู้เรียนได้เรียนทั้งในสถานศึกษา และไปฝึกภาคปฏิบัติในสถานประกอบการจริง เวลา 13:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิต อุโบสถ และงานสมโภชวัดทิพย์อักษรอมรอินทร์ อำเภอเวียงหนองล่อง ทรงพระดำเนินไปพระวิหาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเมตตาธานีศรีหริภุญชัย พระประธานวิหาร แล้วทรงพระดำเนินเข้าอุโบสถทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิต ในการนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิม ทรงปิดทองลูกนิมิต แล้วทรงตัดสาแหรกลูกนิมิตลงในหลุม ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธกรุณาภาราสันติธรรม พระพุทธรูปในพระอุโบสถ วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สำคัญของจังหวัดลำพูนพื้นที่ 40 ไร่พลเรือเอกอมรเทพณบางช้างและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างเดิมพื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของวัดร้างชื่อวัดน้อยวังสแกงมีซากโบสถ์สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์หลงเหลืออยู่เริ่มก่อสร้างปลายปี 2557 มีอาคารหลักประกอบด้วยอุโบสถเจดีย์วิหารศาลามหาราชตำหนักพระนางจามเทวีที่พำนักสงฆ์วิหารปฏิบัติธรรมแล้วเสร็จปี 2560 ได้ดำเนินการกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนมีกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนักเรียน 3 แห่งในตำบลหนองล่องได้แก่โรงเรียนบ้านต้นพึ่งโรงเรียนวัดวังสแกและโรงเรียนบ้านท่าช้างรวมทั้งช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 และภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งนี้เพื่อให้บ้านวัดและโรงเรียนมีความรักสามัคคีพึ่งพาอาศัยกันนำไปสู่ความสงบสุขของสังคมปัจจุบันมีพระมหาทศพร ทศวโรเป็นเจ้าอาวาสวัดพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 4 รูป
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ Pure and Applied Chemistry International Conference 2024 วันนี้เวลา 8:24 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ Pure and Applied Chemistry International Conference 2024 หรือ PACCON 2024 ซึ่งสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีร่วมกับภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้นถึงวันที่ 27 มกราคมนี้ภายใต้แนวคิดเคมีสำหรับเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งเป็นวาระที่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติเนื่องจากปัจจุบันทั่วโลกประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมากส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ ดังนั้นเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนักและนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป การประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกว่า 900 คนจาก 27 ประเทศ โอกาสนี้ทรงบรรยายพิเศษเกี่ยวกับวิทยาการที่ปรับเปลี่ยนไปในอนาคตในด้านต่างๆเนื่องจากภาวะโลกร้อนและการนำเอาระบบปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีอื่นๆที่จะมาใช้ในอนาคต รวมถึงความสำคัญในการร่วมมือวิจัยและการมีส่วนร่วมของนักวิจัยทั้งสตรีนักวิจัยรุ่นเยาว์นักศึกษาและอื่นๆซึ่งควรมีส่วนร่วมในการวิจัยมากขึ้น จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและการแสดงผลงานของผู้ได้รับรางวัลจากสมาคมเคมีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงและตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตกจังหวัดเชียงใหม่